มีน้องดาวโฮชีด้วยนะคะสวัสดียายแตนค่ะยายแตนแสงอาทิตย์ชัยหมกนะคะหรือโมค่ะพี่เบน สวัสดีค่ะคุณวิจิตรจากพี่เบญจมาศภาวัด <laughs> สวัสดีโอเคจ้าน้องดาวสวัสดียายแตนภาวัด <laughs> ยายนีตาลายใช่ค่ะพ่อใหญ่ศรีจากแม่ละเมียดสืบสานนะคะมีพี่เบญจมาศด้วยนะคะทุกคน มา ส้มมาเปิดโหมดตั้งแต่กุมภาแต่ส้มไม่รู้ว่ากินแล้วแม่ทำกับข้าวรอ ขั้นให้นะคะขั้นให้สวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะ เป็นอะไร ตอนแรกว่าจะทำคลิปขนุนมายากลขนุนนะเนาะขนุนลอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่า สวัสดีรอบห้องนะคะจากพี่เบญจมาศค่ะ ไม่แน่ใจว่าน้องหวานขึ้นหรือเปล่าสวัสดีค่ะน้องกบจากแม่ละเมียดค่ะสวัสดีค่ะพี่วิไลวันนะคะจากพี่ภูสนิสานะคะ หมกค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุชโพสิตนะคะยืนหนึ่งจ้ายืนหนึ่งขอบคุณคุณโจโจมากเลยนะคะทักทายเยนีจ้าจากพี่นุ้ยปิยพรนะคะว่ายายแตนนะคะพี่นุ้ยปิยพรอุประนะคะหรือว่าชื่อเล่นว่านุ้ยนะจ๊ะ โฮชิชื่อเฟซโฮชิก็คือชื่อน้องดาวค่ะ จริงๆพี่นุ้ยไม่ขึ้นแต่ก็ไม่รู้ว่า น้องหวานขึ้นไหม สวัสดีเพื่อนกบนะคะจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะยิ้มแป้นภูใจใจนะคะจากพี่วิไลวันค่ะสวัสดีค่ะพี่หมูหมูจากครูใจค่ะมาดามนี้อย่าเพิ่งไปสวัสดีครูใจก่อนครูใจตัวจริงมาแล้วเมื่อกี้คุณโจโจไม่ใช่ละเมียดนะคะมีน้องอัจจิมาค่ะมียายอัมพาริดามียายอัมพารดามีมาดามแสงอาทิตย์นะคะ มาค่ะสวัสดีน้องหวานคนสวยจากพี่ภูสนิสานะคะสวัสดีจ้าน้องกบคนสวยจากยายอัมพารดาค่ะสวัสดีค่ะยายแตนจากคุณครูใจใจนะคะ สวัสดีค่ะคือออกจากบ้านเร็วมากนะ7 โมง 7 โมงประมาณ 7:15 จริงๆจากบ้านส้มไปโรงงานเนี่ยประมาณ3 กิโล 3-4 กิโลเอาไม่ถึง4 โอสิตค่ะสวัสดีพี่รัฐจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะสวัสดีค่ะมาดามแตนจากแม่พัชรินค่ะ ส้มไม่เห็นโปรไฟล์เลยนะคะสวัสดีนะคะส้มไม่ขึ้นว่ากำลังรับชมด้วยนะคะของส้มอ่ะ แม่อยู่นอกบ้านกดหัวใจอยู่นอกบ้านกราบสวัสดีคุณครูใจใจนะคะ สวัสดีกบนะคะจากพี่จันยาเอี่ยมสะอาดค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีเลยนะคะสวัสดีน้องดาวโฮชีจ้าสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุชโพสิทธิ์ค่ะเรียกว่าพี่ส้มก็ได้นะจ๊ะ ค่ะวันนี้มาตรงเวลานะคะมาตามเวลาปกติเปิดบ้านเช่นเคยนะคะเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมานะคะก็ไปมาทักทายกันได้เลยจ้าจะเจอกันทุกวัน <laughs> สวัสดียายอำจากมาดามสุพรรณีค่ะสวัสดีคุณดาวนะคะน้องดาวโฮชีค่ะจากพี่วิไลวันนะคะสวัสดียายนีจากยายอำภารดาค่ะรถแห่ผ่านหน้าบ้านไปแล้วค่ะก็เลยมาขึ้นไลน์ได้นะคะสวัสดีคุณโจโจด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับคุณโจโจสู่ห้องไลฟ์ของอนุชโพสิทธิ์นะคะ28 กรกฎาคม ก็ครบ1 ปีกับ2 วันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะยายนียายนีน่าจะไปกินข้าวแล้วค่ะคุณใจ พร้อมกันเลยจ้า ให้พี่แบบส้มไม่ขึ้นว่ากำลังรับชมด้วยนะคะของส้มอ่ะ แม่ไปมาดาม จัดไปเลยนะคะ ไปกดในคลิปส้มเลย สวัสดียายอ้ำค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรค่ะสวัสดีพี่เอียดจากมาดามแสงอาทิตย์คุณเบญจมาศจากแม่พัชรินค่ะ แม่ลินทานข้าวหรือยังคะ28 กรกฎาคม ก็ครบ1 ปีกับ2 วันแล้วนะคะ สวัสดีพี่แววตาค่ะจากน้องอาจิมานะคะเอาไม่ขึ้นด้วย <laughs> คันก็ไม่ขึ้นด้วย2 ชั่วโมง คนสวยล้านวิวค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิทธิ์นะคะเสร็จภารกิจแล้วเหรอคะคุณครู หวานไม่ขึ้นแสงอาทิตย์ค่ะ ออฟไลน์อีกแล้ว หลุดบ่อยมากเลย สวัสดีคุณเบนส้มไม่ขึ้นว่ากำลังรับชมด้วยนะคะของส้มอ่ะ แม่วงศาลาสวัสดีค่ะส้มกินข้าวหรือยัง ส้มกินซุปหน่อไม้ค่ะแม่ วันนี้ได้ซุปหน่อไม้จากตลาดนะคะ กำลังดูความเรียบร้อยของโน้ตบุ๊กไปด้วยค่ะเพราะว่า รุ่นเก่าแล้วเขาจะรับ Wi-Fi ไม่ค่อยเสถียรแล้วนะคะ พอดีว่ารถแห่ผ่านบ้านไปแล้วค่ะก็ขึ้นไลน์ได้แล้วค่ะ <laughs> สวัสดีคุณโจโจอยู่นอกบ้านกดหัวใจอยู่นอกบ้านกราบสวัสดีคุณครูใจใจนะคะ สวัสดีกบนะคะจากพี่จันยาเอี่ยมสะอาดค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัส คั่นให้นะคะคั่นให้ กินแตงโมด้วยกันค่ะ เหลือแตงโมอีก2ชิ้น กินแตงโมนะคะ สวัสดีไดนีจากมาดามแสงอาทิตย์ชัยหมกนะคะ เพื่อนๆทักทายคุณโจโจด้วยนะคะ สวัสดีน้องนุ้ยจากมาดามแสงอาทิตย์ชัยหมกเนาะ นั่งไลฟ์ไปก็ทำโน้ตบุ๊กไปด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> รุ่นเก่าแล้วไม่ค่อยจะดีแล้วนะคะค่ะสวัสดีจ้ายายแตนจากยามพลดาค่ะ สวัสดีค่ะน้องแตนจากแม่ละเมียดค่ะ สวัสดีพี่เอียดจากมาดามสุพรรณีค่ะ มีน้องดาวโฮชิกับคุณโจโจด้วยนะ สวัสดีคุณต้นน้ำนะคะ เห็นเพื่อนๆทักคลิปน้องส้มแตกร้านหลายคลิปเลยค่ะ ใช่ค่ะคุณยายพัชรินสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรเอาไปแล้ว สวัสดีค่ะมาดามมีจากแม่พัชรินนะคะ มีพี่เบญจมาศด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าน้องดาวโฮชิออกไปหรือยังโจด้วยนะคะ คุณโจโจไม่ได้เปิดโหมดหรือเปล่าคะ น่าจะไม่ได้เปิดโหมด พี่แววตาได้อะไรกินคะใช่ใช่ Happy Birthday ขอให้มีความสุขเฮงๆปังๆนะคะน้องส้มอะไรกินแตงโมค่ะ <laughs> กินแตงโมเหมือนเดิมกินข้าวเรียบร้อยแล้ววันนี้ได้ซุปหน่อไม้นะคะ อาดค่ะอ๋อใช่ใช่อ๋อส้มลืมวันนี้วันพุธแม่หยุดโอเคโอเคสวัสดีพี่เอียจากพี่จันยาค่ะ <coughs> ว่าจริงๆว่าแคมเมดออกแล้วนะคะเนี่ย ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ขึ้นเนาะ ทานเรียบร้อย มาชมเฉยๆมั้งจากแม่ละเมียดนะคะอ๋อ ส้มไม่เห็นโปรไฟล์ ส้มไม่เห็นผักสลัดนะคะ พี่นุ้ยกินข้าวหรือยังคะ วันนี้ส้มมีแตงโมเหลืออยู่อีก2ชิ้น สวัสดีค่ะน้องส้มสวัสดีพี่เบญจมาศพินพาสนะคะสวัสดีค่ะคุณเบญจมาศนะคะจากพี่แววตาค่ะน้องแววตาสวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะ สวัสดีค่ะคุณแววตาจากพี่เบญจมาศนะคะคุณเบญจมาศสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะ <laughs> ล่วงเลย ขอบคุณและสวัสดีทุกคนค่ะ พี่เอียดนะคะจากแม่พัชรินค่ะคุณยายพัชรินสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะมีพี่เบญจมาศมีครูใจมีพี่จันยามีพี่แววตา มียายอัมพรา โอเคได้อยู่ได้อยู่ สวัสดีค่ะพี่กบคนสวยจากคุณครูใจใจนะคะสวัสดีน้องอัจจิมาโมลาสินค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิตนะจ๊ะ สวัสดีคุณ28 กรกฎาคม ก็ครบ1 ปีกับ2 วันแล้วนะคะ อร่อยเลยนะคะสวัสดีน้องดาวโฮชีจ้าสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิตค่ะเรียกว่าพี่ส้มก็ได้นะจ๊ะ ชอบจำวันสับสนอยู่เรื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะน้องหมูจากพี่วิไลวันนะคะสวัสดีน้องนุ้ยปิยพรจากพี่จันยาค่ะพี่นุ้ยน่าจะไปรับลูกแล้วเลยค่ะน้องส้มหาอะไรทานด้วยนะคะพี่เบนค่ะสวัสดีค่ะคุณเบนจมาจากแม่ละเมียดสืบสาค่ะน้องแววตาสวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะ วันนี้ได้อะไรกินคะ <laughs> สวัสดียายอำจากมาดามสุพรรณีค่ะสวัสดีคุณดาวนะคะน้องดาวโฮชิค่ะจากพี่วิไลวันนะคะสวัสดียายนีจากยายอำภารดาค่ะมาค่ะสวัสดีน้องหวานคนสวยจากพี่ภูสนิสานะคะ